แป๊บนึง
มึงเอาเครื่องนั้นซ่อนดิ
ดูคนร่อนไหม
มันไม่มีแบตมันแบตเสื่อม
ดูเพื่อนร่อนไหม
เอาเครื่องนี้ไหม
ฮะ
เครื่องเครื่องซัมซุงไอ้เครื่องแอนดรอยด์ไหม
ใครบอก ห้องนี้อย่างเด็ดนะบอกเลย พอแล้วมึงดูเยอะไปแล้วไอ้กิจ
อะไรไม่ใช่กูบอกแล้วมึงไปซื้อน้ำปั่นอะไรมาใช้เนี่ยได้ทั้งวันเลยนะ
ขอโทษ
ไม่ละลายเลย
กูเพิ่งกินชาเขียวไปตอนเย็น เปิดไหม กิจชอบทำตัวแบบเนี้ย
ไม่ได้ดูนี่ ได้
ยังลูกกูดูด้วย
ไม่ได้ดูนี่
โอ๊ย
มันแก่ยุคใหม่
ใหม่ไม่รู้
เสียตังค์
มึงทำอะไรกับหน้ามัน
แต้มสิว
มึงเอาอะไรแต้มมันไปใส่ใส่
ไม่ใช่
แล้วมันก็ไม่ไปล้างหรอกูพูดงงเลยควาย
ไม่ใช่ มันมันแค่
จะปิดไมค์ใช่ไหมถ้าปิดไมค์จะได้ไป
นายอย่าร้องใครทำร้ายได้บอกตำรวจมา
ต้องร้องไห้ไหม
ร้อง กูแอบดู
กูต้องร้องไห้ไหม
เอาสายเปย์กูเงียบเลย ในบอร์ดตั้งชื่อสายเปย์อย่างเดียวโมโตสักคันกูยังไม่ได้เลย ถามกูทำไมว่ากูจะเอาอะไรวะเนี่ย กูโคตรงงเลย ยุทีหลังเรื่องถามกูถ้าไม่เปย์อ่ะ ทุกคนฝากแชร์ลงเฟซหน่อยนะคะ
จะได้ทราบจะได้ไป อยู่ที่ กูเนี่ยอยากติดถ้ำเว้ย
กูไปติดด้วยเดี๋ยวกูก็เริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
ในถ้ำมีไวไฟเล่นไหมวะ
เดี๋ยวกูจะบอกเขาไปติดให้
กลัวยุเล็กมาสิงได้ป่ะ
เงื้อ
พี่สัตว์มีร้องเพลงกูมืออ่อนเลยทีเดียว
ยุ้ยมันต้องไอติมไอติม